ถ้าตอนนี้คุณกำลังเปิดคลิปนี้อยู่ ไม่ว่าจะตั้งใจดู หรือเปิดทิ้งไว้เฉยๆ ก็ไม่เป็นไรเลย เพราะเกมนี้ไม่ได้ต้องการสมาธิเต็มร้อย มันเป็นเกมที่แค่อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ ก็พอ นี่คือ Whale Survival เกมเอาชีวิตรอดกลางทะเลใน Roblox ที่ไม่ได้รีบ ไม่ได้เร่ง และไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะเก่งตั้งแต่แรก ในเกมนี้สิ่งที่คุณเห็นส่วนใหญ่คือทะเล น้ำ และความเงียบที่ดูเหมือนจะสงบ แต่ก็ไม่เคยรู้จริง ๆ ว่าใต้น้ำนั้นมีอะไรซ่อนอยู่ บางช่วงทุกอย่างก็ดูปกติดี น้ำทะเลไหลไปเรื่อยๆ ตัวละครขยับช้าๆ เหมือนไม่มีอะไรน่ากังวล แต่ถ้าคุณเผลอชะล่าใจ แค่แป๊บเดียว เกมก็จะเตือนคุณทันทีว่า อย่าประมาท ปลาวาฬในเกมนี้ไม่ได้โผล่มาแบบมีสัญญาณเตือนชัดเจน มันมาแบบ เออ มาแล้วนะ แล้วคุณก็ต้องรับมือกับมัน ซึ่งนั่นแหละคือเสน่ห์ของ Whale Survival มันไม่ได้ทำให้คุณตื่นเต้นตลอดเวลา แต่มันทำให้คุณลุ้นเบาๆตลอดเวลาแทน คุณไม่รู้ว่าอีกกี่วินาทีข้างหน้าจะยังปลอดภัยอยู่ไหม หรือจะต้องเริ่มใหม่อีกครั้ง แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะการเริ่มใหม่ในเกมนี้ไม่ได้รู้สึกแย่ มันเหมือนกับพูดกับตัวเองว่า โอเค รอบหน้าเอาใหม่ และรอบหน้าคุณก็จะอยู่ได้นานขึ้นนิดนึง เข้าใจจังหวะมากขึ้นหน่อย รู้แล้วว่าควรระวังตรงไหน เกมนี้ไม่ได้สอนให้คุณชนะ มันสอนให้คุณคุ้นเคยกับการพลาด ซึ่งฟังดูแปลก แต่จริง ๆ แล้วมันผ่อนคลายมาก เพราะคุณไม่ต้องกดดันตัวเอง ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเล่นให้สมบูรณ์แบบ แค่เล่น แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อม ๆ กัน หลายคนอาจคิดว่าเกมเอาชีวิตรอดต้องตึง ต้องเครียด ต้องแข่งกับเวลา แต่ Whale Survival เลือกอีกทางหนึ่ง มันปล่อยให้คุณอยู่กับบรรยากาศ กับเสียงน้ำ กับการเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนกำลังนั่งมองทะเลจริง ๆ บางครั้งคุณอาจจะเผลอคิดอะไรเรื่อยเปื่อยขณะดูตัวละครลอยไปตามน้ำ และนั่นไม่ใช่เรื่องผิด เพราะเกมนี้ไม่ได้แย่งความสนใจจากคุณ มันแค่เป็นพื้นหลังให้คุณพักสมอง ยิ่งเล่นไปเรื่อยๆ คุณจะเริ่มสังเกตสิ่งเล็กๆ จังหวะที่น้ำเปลี่ยน เสียงที่ดังขึ้น หรือความรู้สึกแปลกๆ ก่อนที่อะไรจะเกิด แล้วคุณจะเริ่มคิดว่า อ๋อ แบบนี้นี่เอง ไม่ใช่เพราะเกมบอก แต่เพราะคุณเริ่มคุ้นมันเอง Whale Survival เป็นเกมที่ไม่ค่อยพูด แต่คอยสังเกตคุณอยู่เงียบๆ ถ้าคุณรีบ มันจะลงโทษคุณ ถ้าคุณชะล่าใจ มันก็จะเตือนคุณ แต่ถ้าคุณใจเย็น เกมนี้จะใจดีกับคุณมาก หลายรอบที่คุณรอด อาจไม่ใช่เพราะคุณเก่ง แต่อาจเป็นเพราะคุณไม่รีบ และนั่นก็เป็นบทเรียนเล็ก ๆ ที่เกมนี้แอบให้ โดยไม่ต้องพูดออกมาตรงๆ ปลาวาฬในเกมนี้ไม่ใช่ศัตรูที่ต้องเอาชนะ มันคือสัญญาณว่าตอนนี้ต้องตั้งใจแล้วนะ และพอผ่านช่วงนั้นไปได้ เกมก็กลับไปสงบเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเป็นจังหวะขึ้นลงที่ไม่ได้รุนแรง แต่ทำให้คุณไม่เบื่อ ถ้าคุณดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆ อาจจะรู้สึกว่า เออ มันก็เพลินดีเหมือนกัน ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องโฟกัสตลอด แค่ดู แล้วก็ปล่อยให้เวลาผ่านไป Whale Survival ไม่ได้พยายามเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ แต่มันเป็นเกมที่อยู่เป็นเพื่อนได้ดี คุณจะเข้ามาเล่นแค่ไม่กี่นาที หรือจะนั่งดูยาวๆเป็นชั่วโมง ก็ได้เหมือนกัน ไม่มีใครเร่งคุณ ไม่มีใครบอกว่าคุณต้องทำอะไรให้เสร็จ มีแค่ทะเล เสียงน้ำ และการเอาตัวรอดแบบชิลๆ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าอยากหาอะไรดู แต่ไม่อยากใช้พลังเยอะ เกมนี้หรือคลิปนี้อาจเป็นคำตอบเล็กๆ ไม่ต้องจริงจัง ไม่ต้องคาดหวัง แค่ปล่อยให้มันไหลไป และถ้าวันนี้คุณรอดได้นานกว่าเมื่อวาน นั่นก็ดีแล้ว ถ้าไม่ก็ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เริ่มใหม่ได้เสมอ Whale Survival เกมที่ไม่ได้ถามว่าคุณเก่งแค่ไหน แต่ถามแค่ว่าวันนี้คุณอยากอยู่ต่ออีกนิดไหม